ครับ วันนี้ตอนเย็นๆนะครับก็ ได้ทำการตัดรากนะครับ ฝนตกนะครับ วันนี้ฝนตกก็ทำพอขายชวนชม ช่วงเช้าก็ได้ทำการเลาะรากตัดรากไปบ้างนะครับนะก็เป็นไม้ที่ตออยู่ข้างบนนะครับนะฮะก็มาทำการรากไหนไม่สวยก็ เอามาทำการตัดแล้วก็ แต่งรากใหม่นะครับ คราวนี้มันจะมีไม้เหลือนะครับ ไม้เหลือนี่กองนี้เลยนะครับ ไม้เหลือสำหรับคนที่อยากจะไปเลี้ยงนะครับ อยากจะไปปลูกนะครับ แต่ผมแนะนำก่อนนะครับว่า คุณต้องเป็นนะครับ คุณต้องเป็น ถ้าคุณยังไม่เป็น หรือคุณจะเอาไปทดลองปลูกก็ไม่ว่ากันนะครับ เอาไปทดลองปลูกในกองเบลเลอร์เบล่าอย่างเงี้ยนะครับ ประมาณสัก30กว่าต้นเนี่ยนะครับ มีทั้งไม้เสียบสีและไม้ไม่เสียบสีนะครับ เอาไปทดลองปลูกก็เนื่องจากว่า ถ้ามันตายก็ยังเหลือเยอะ <laughs> นะฮะ ถ้าคนไม่เป็นนะฮะลองทดลองปลูกทดลองเลี้ยงดูก่อนนะครับ หมายถึงว่าลองเลี้ยงดูถ้ามันฟื้นอ่ะถ้าคุณเลี้ยงรอดแสดงว่าเฮ้ยคุณเริ่มพัฒนานะครับ เริ่มตกแต่งไปแล้วเริ่มศึกษาเรียนรู้มันแล้วนะครับ อยากจะไปทดลองปลูกนะครับ ก็มีทั้งไม้เสียบสีและไม้ไม่เสียบนะครับ เสียบสีก็มีอย่างนี้บ้างนะครับเนี่ย นะเสียบสีก็อาจจะเป็นยอดอย่างเงี้ยนะครับ ที่แบบว่าเสียบแล้วแต่ว่าผม ไม่ได้เลี้ยงนะครับเนี่ยเสียบสีไว้ อันนี้น่าจะเป็นเหลืองแสงเทียนหรือว่าแต่ถ้าพวกเสียบสีเนี่ยบางครั้งเนี่ยก็มียอดเดียวเงี้ยที่ผมไม่ได้แก้นะครับเนี่ยพวกเสียบยอดเดียวเงี้ย อันนี้ก็คือม่วงนะครับ ไม่ได้แก้อย่างเงี้ยก็มีอาจจะเสียบสีเนี่ยคุณต้องสังเกตนะสังเกตให้เป็นนะครับ เสียบสีเนี่ยคือเป็นข้อแบบเนี้ย นะครับเนี่ยคือเสียบมาแล้วนะครับ คุณเอาไปเลี้ยงอย่างเดียวนะครับนะอาจจะเป็นแฟนซีอย่างนี้ก็มีนะครับ แฟนซีสองสี นะครับ แบบนี้ก็มีนะครับ หรือจะ แบบนี้นะครับเป็นตอฮอลแลนด์นะครับ อาจจะเป็นสองสีสามสีหรืออย่างนี้ก็มี หรือถ้าคุณไม่ชอบ คุณก็ตัดทิ้งนะครับ แล้วเลี้ยงใหม่แล้วแต่คุณนะครับ อันนี้ก็เสียบสีแล้วนะครับ อันที่ยังไม่เสียบอาจจะเป็น ทรงแบบนี้นะครับ ที่ผมตกแต่งไว้นะครับ เนี่ย แต่ว่าผมไม่มีเวลาที่จะไปตกแต่งรากนะครับ กิ่งแบบนี้ที่ผมตกแต่งไว้ คุณอยากจะไปเลี้ยงเล่นนะครับ เลี้ยงเล่นลองดูลองศึกษามันดูนะครับ กองเนี้ยมาเหมานะครับมาเหมา ก็มีอยู่ประมาณสัก30ต้นนะครับมาเหมานะครับ30ต้นนะครับเนี่ยบางครั้งผมทำรากตะขาบไว้ก็ ตั้งนานแล้วนะครับ เนี่ยผมก็ไม่ได้ไปดูแลมันนะครับ เนี่ยยังไม่ได้เลาะไม่ได้ทำอะไร เหมานะครับ300 บาทนะครับ300 บาทค่าส่งนี่ส่งให้ฟรีเลยนะครับ ส่งให้ฟรีเลยอันนี้เหมาะกับคนที่เริ่มต้นนะอยากจะไปทดลองปลูกอยากจะไปลองเลี้ยงนะครับ เนี่ยแต่ผมจะตัดยอดไปแบบนี้นะครับ ถ้าปล่อยยาวๆไปเอ๊ะ เอากิ่งไหนที่มันยาวๆไป ผมก็จะปล่อยยาวๆไปเลยนะครับ เนี่ย แบบนี้นะผมไม่ได้ตัดไปนะครับ ไอ้พวกยาวๆไปนะครับ ก็คุณลองไปทดลองเลี้ยงดูนะครับ300 บาทนะครับ กองนี้นะครับ มีอยู่ประมาณสัก30ต้นนะครับ นะประมาณ30ต้นนะครับกองที่300 บาทนะครับก็ตกต้นละ10 บาทนะครับค่าส่งไม่ต้องออกนะครับค่าส่งไม่ต้องออกนะครับผมออกให้นะครับ เหมาะ เอากับคนที่รับได้นะครับรับได้ในสภาพแบบนี้นะครับเอาไปทดลองปลูกแบบนี้นะครับ ก็ขนาดต้นพันธุ์เขาทุกวันนี้เขาก็ขาย20 บาทแล้วล่ะครับนะ ที่ตอฮอลแลนด์อันนี้คุณได้ตอใหญ่ๆอย่างเงี้ยไปเอาเนี่ยก็ตกต้นละ10 บาทเนี่ย อันนี้ก็คือแบบว่าแบ่งปันกันไปนะครับเนี่ย ถือว่าแบ่งปันอันนี้ยังไม่เสียบยอดนะครับแบ่งปันกันไปเพราะว่าพื้นที่ผมมันก็เก็บเหลือน้อยอันนี้เหลืองแสงเทียนนะครับนี่เสียบแล้วเหลืองแสงเทียนนะครับ เนี่ยในราคา300 บาทพร้อมส่งนะครับ เอาไปลองเลี้ยงดูอันนี้ก็คุณก็ต้องลองตกแต่งดูนะครับตัดรากออกนะครับ ถ้ามันยาวๆแบบนี้คุณก็ต้องตัดออกนะครับลองตั้งแต่ผมสอนมานะครับ ตกแต่งรากแล้วเสร็จแล้วก็ปลูกนะครับ โอเคครับผมก็มีอยู่ประมาณนี้ครับ30 ต้นนะครับประมาณสัก30 ต้นน่าจะ30 กว่าด้วยซ้ำนะครับ30 กว่าด้วยซ้ำนะครับเนี่ย300 บาทนะครับ ขอคนที่รับได้แล้วก็ มือใหม่ๆนะครับที่แบบว่าต้นทุนน้อยๆนะครับก็อยากจะไปทดลองเลี้ยงอยากทดลองปลูกดูนะครับในจำนวนเยอะๆนะครับ หรือไม่พอมีไม้สีก็พอปลูกเสร็จปั๊บก็ลองหัดนั่งแท่นดูนะครับแต่ปลูกแล้วยังนั่งแท่นไม่ได้นะครับคุณต้องรออีกประมาณสัก2 เดือนถึง3 เดือนนะครับให้ไม้ฟื้นตัวแล้วคุณถึงได้นั่งครับ โอเคครับผมจากช่อง Bakh Thong channel มีประมาณนี้นะครับนะแบ่งปันกันนะครับ นี่กองใหญ่ๆเบลเลอร์เบล่านี่อย่างนี้เลยนะครับ300 บาทรวมส่งครับผมนะฮะ ดินก็ผมก็ได้ร่อนไว้นะครับอย่างเงี้ย นะ นี่พอผมร่อนแล้วผมก็ อย่างเงี้ยอันนี้ดินปลูกนะครับ พอร่อนแล้วมันจะละเอียดอย่างนี้นะครับนี่นะครับ นี่ดินปลูก นะใครอยากจะได้ก็ ถ้าอยากจะได้มันไม่ได้อยู่ในสภาพแบบนี้นะครับมันจะอยู่แบบไหนอ่ะ แบบนี้นะครับแบบที่ แบบนี้นะครับมันจะผสมกันไปนะครับ ทั้งกาบมะพร้าวทั้งอะไรนะครับแบบนี้นะครับอันนี้แห้งแล้วนะครับ นี่แห้งแล้วต้องอยู่ข้างล่างนู่นนะครับ นี่ กาบมะพร้าวขี้ไก่แกลบใบก้านปูนะครับถุงละ100นะครับ ถ้าเอาเยอะเดี๋ยวผมไปส่งเอาไหมล่ะนะครับขอให้อยู่ในกทมนะเอา10 กระสอบเนี้ยเดี๋ยวผมไปส่งให้นะครับ ขอค่าน้ำมัน100เอาไหมล่ะ <laughs> นะครับ ใจกันไปเลยนะครับใจกันไปเลยนะครับ ขอให้มันอยู่ในกทมนะถ้าขึ้นทางด่วนเนี่ยขอค่าทางด่วนนั่นแหละครับ100 200เนี่ยผมไปส่งให้นะครับนะครับ10 กระสอบนะแต่ขอ10 กระสอบนะครับ โอเคนะครับนี่ก็300 บาทนะครับ300 บาทรวมส่งนะครับจากช่อง Bakh Thong channel โทรเลยครับ 098-008-3074 098-008-3074 นะครับสวัสดีครับผม